จำยายได้หรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยวันนี้เรากำลังจะกลับประเทศไทยค่ะ <laughs> ก็นี่ค่ะพากันเก็บของเนาะก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายเลยค่ะ ก็มีแต่เสื้อผ้ากิฟกับบิเดียแล้วก็โรเบิร์ตจ้ะก็กลับไปด้วยกันทั้ง3คนแล้วค่ะ โรเบิร์ตเขาก็กำลังเก็บของก็อยู่ค่ะ ก็กิฟก็ไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีแล้วค่ะ กลับปีนี้ก็มีบิเดียน้อยกลับด้วยใช่ไหมคะอุ้ยจะเป็นยังไงก็ไม่รู้จ้ะทีนี้เดินทางกับลูกค่ะ ก็พากันยุ่งเก็บของอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปโชว์คุณลุงคุณป้าก่อนเนาะเราเอาอะไรไปบ้าง นี่ค่ะกระเป๋าเดินทางค่ะ เก็บเรียบร้อยจากของกิฟก็มี2ใบเนี่ยค่ะสะพายหลังแล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ค่ะ อันนี้ของโรเบิร์ตจ้ะก็2ใบเหมือนกันค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ส่วนมากก็ไม่มีอะไรค่ะ เสื้อผ้าค่ะของมีแต่ของบิเดียจ้ะ <laughs> ของใช้ลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถไฟไปที่สนามบินสคิปโฮนะคะ
De hond.
ที่ อัมสเตอร์ดัมนะคะ
De hond.
ตอนบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ก็ ให้น้องบิเดียอ่านหนังสือก่อน
Doe niet dicht.
Hallo schat Papa Zijn jullie blij ดีใจไหมคะ จะได้ไปประเทศไทย
Doe maar hallo. Hallo. Ja.
Zijn jullie blij vakantie
Natuurlijk. Yes. Yes.
ดีใจค่ะจะได้กลับประเทศไทยเนาะก็ไม่ได้พากันกลับ3
Kan maar zwaaien.
ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้อะให้น้องบิเดียอ่านหนังสือไปก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงก็ไปกินข้าวค่ะ แล้วก็เราก็จะไปนั่งรถไฟค่ะ ที่สนามบิน <laughs> ไปนั่งรถไฟที่เลียววาเดนไปที่สนามบินสกิปโฮค่ะ ที่อัมสเตอร์ดัมเนาะ นี่ก็บ่าย 2 โมงแล้วค่ะ เราก็ขับรถมาจากบ้านจะเอารถมาจอด โรเบิร์ตจะเอากระเป๋าค่ะ ลงเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็โรเบิร์ตก็จะเอารถไปเก็บที่บ้านค่ะ แล้วก็เดินมาก็ประมาณ10 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ รถไฟก็จะออกประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ ตอนนี้บ่าย 2ค่ะ เราก็เตรียมของมารอก่อนค่ะ เฮ้ยบิเดีย เฮ้ยตื่นเต้นหรือเปล่า จะได้กลับไปหาตากับยายครั้งแรก ฮะ จะได้ไปเยี่ยมตากับยายครั้งแรก เออ โอ้ นู่นป๊าป๊าเอากระเป๋ามาละเดี๋ยวไปช่วยป๊าป๊าก่อน เราพากันขนของค่ะขึ้นมาจากลิฟต์จากตรงนู้นลิฟต์พังค่ะ <laughs> ได้พากันขนของขึ้นมาจ้ะนี่พาบิเดียใส่ไอ้รถเข็นแล้วค่ะ นี่โรเบิร์ตก็มาถึงแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนี่ยค่ะในรถไฟนะคะ เราซื้อบัตรมาค่ะนี่ต้องเอาโทรศัพท์สแกน ไปเนาะ Kunnen wij ook gaan samen? เอาไปตรงโน้นจ้ะ Spoor 4 เราต้องรอที่ spoor ที่สี่ค่ะชานชาลาที่สี่ Goed de trein โอ้ยบิเดียตื่นเต้นจ้ะเห็นรถไฟ ฮะ
Bidia kijken?
<laughs>
Oh maar.
เออข้างนอกยังไม่ได้ไปไหนเลยยังรถไฟยังไม่ออกเลยค่ะ
Kijk, daar kan je ook kijken. De trein, andere trein is weg.
นี่เลยค่ะเนาะ รถไฟค่ะข้างใน นี่แหละค่ะเราก็จะ นั่งไปค่ะ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ไปดูซิ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่อาร์มฟอร์ดแล้วค่ะนี่ต้องรอรถไฟอีกค่ะไปสนามบินค่ะสคิปโฮเนาะสคิปโฮ airport ค่ะรออีก10 นาทีค่ะ ฮัลโหลบิเดีย เป็นยังไงหลับเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ นู่นรถไฟค่ะเต็มเลย นี่รถไฟเก่าจ้ะเอาเดอะทรายได้ นี่แหละค่ะบรรยากาศจ้ะตอนนี้ นะคะคนก็รอค่ะรอรถไฟเนาะฝั่งโน้นก็รถไฟจ้ะ รอกันเต็มเลยค่ะเนาะเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีค่ะอีก5 นาทีรถไฟก็มาแล้วค่ะอีก5 นาทีรถไฟก็มาค่ะน้องบิเดีย โอ้ยบิเดียตื่นเต้นจ้ะ <laughs> ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินสคิปโฮนะคะ นี่นะคะ นี่คือสนามบินสคิปโฮนะคะเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะตอนนี้5 โมงเย็นค่ะเราต้องไปเช็คอิน6 โมงครึ่งค่ะพอดีเรามีเวลาก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูจ้ะนี่เนาะ นี่แหละค่ะ I am Amsterdam Bidia โอ้ Bidia in Amsterdam โอ้ย Bidia มาเที่ยวเมืองหลวงเหรอคะ เออ เห็นรถไฟเยอะแยะเลย <laughs> นู่นแหละค่ะค่ะ
Die kant op.
อย่าทางเข้าก็ทางนู้นเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาน้อง Bidia ไปกินข้าวก่อนค่ะ นี่ ช่วงรอเช็คอินค่ะ 6:30ค่ะ อีก1 ชั่วโมงจ้ะก็จะพากันไปหาอะไรกินก่อนค่ะเนาะ ตอนนี้โรเบิร์ตเขาไปสั่งกับข้าวอยู่ค่ะ กิฟก็นั่งรอกับน้อง Bidia ข้างนอกจ้ะ เพราะว่าอากาศดีค่ะวันนี้ เออเขาให้ไปสั่งกับข้าว Bidia ใช่ใช่เขาให้ไปสั่งกับข้าวมากินค่ะ เออ สั่งอะไรกินเสร็จค่อยเข้าไปเช็คอินนะคะ โอ้ยดีใจไหมคะได้กลับประเทศไทย น้อง Bidia ไม่งอแงเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ นั่งรถไฟมาหลับจ้ะ <laughs> แล้วก็มาตื่นแล้ว Bidia เดี๋ยวก็จะพากันกินเสร็จก็จะไปเช็คอินค่ะ ช่วงนี้ก็ไอ้นี่อยู่จ้ะ พากันกลับประเทศไทย1 เดือนค่ะ กลับมาอีกทีก็สิ้นเดือนนั่นแหละค่ะ สิ้นเดือนพฤศจิกาค่ะ พอดีโรเบิร์ตเขามีวันหยุดค่ะ ก็เลยกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่กับครอบครัวแหละค่ะเนาะ น้อง Bidia ก็ยังไม่เคยเจอคุณตากับคุณยายค่ะ <laughs> เออ Bidia ตื่นเต้นไหมจะไปเจอคุณตากับคุณยาย เอ๊ะ ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ ยะยะ <laughs> Bidia บอกว่ายะยะโอ้ยนั่งก่อนรอป๊าป๊าก่อนค่ะ เออ กินข้าวเสร็จก็ค่อยเข้าไปนะคะโอ้ยเก่งมากเลยน้อง Bidia ไม่ร้องไห้ เออ เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินนี่จะเป็นยังไงไม่รู้ เออ ขึ้นเครื่องบิน อ่ะบินเลย <laughs> เออบินเลย บินก็ 11 ชั่วโมงค่ะ ไปถึงกรุงเทพค่ะ ใช้เวลาบินนานมากเลยค่ะ <laughs> เออบินตรงค่ะ สายการบินของประเทศไต้หวันค่ะ เอฟา Airline ค่ะ บิน 11 ชั่วโมงค่ะ ไปถึงกรุงเทพค่ะ
Zep, zep, zep.
ใกล้กันใกล้กันว่าเทพป่ะอู้เบอร์เกอร์จ้ะ โอ้ยเบอร์เกอร์ อีกแล้ว
Classic burger.
Bidia pak maar.
Koelt snel af. Wil ik mayonaise?
เอออ้ำนี่แหละค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเช็คอินเนาะ
Wil je ook mayonaise?
นี่ค่ะ ประตูเข้าสนามบินค่ะ นี่ค่ะสคิปโฮค่ะอัมสเตอร์ดัม Airport ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันค่ะ
Dat vliegtuig straks maar.
นี่ค่ะ
Zie je?
เอฟาแอร์ไลน์ค่ะ เครื่องบินของประเทศไต้หวันจ้ะบิเดียเห็นไหม
Tschüss, tschüss.
ไกลกันอุ้ยลำเบลเลอร์เลย เห็นไหม เออ เราบินเครื่องนี้แหละ ตอนนี้ก็3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วค่ะ เครื่องออก4 ทุ่ม 10 นาทีค่ะ ตอนนี้เขาให้ใส่ face mask ค่ะ เขาให้ใส่ผ้าปิดจมูกขึ้นเครื่องค่ะฮะเฮ้ยบิเดียนี่ดุนโอ้ยบิเดียง่วงนอนแล้วค่ะ เออ บิเดีย บิเดียไปนอนไหมนี่ ไม่นอนเหรอจะเที่ยงคืนแล้วนะลูก โอ้ยจะเที่ยงคืนแล้วจะบิเดียจะดูหนังค่ะเนี่ย มากดจอค่ะ ไม่ยอมนอน ตื่นเต้นค่ะ เห็นอะไรใหม่ ๆ ค่ะ ขึ้นเครื่องก็ไม่ร้องไห้ค่ะไอ้เครื่องออกก็ไม่ร้องไห้จะตื่นเต้นมากเลย <laughs> นี่ค่ะแอร์โฮสเตสก็เอาที่นอนมาให้ค่ะ เขาก็จัดที่นอนให้จ้ะนี่ บิเดียจะนอนได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันอันเล็กค่ะ บิเดียเขาตัวสูงค่ะ <laughs> แล้วก็นี่แหละจ้ะจะเป็นจอเนาะสกรีนนี่เครื่องบินไปที่กรุงเทพค่ะ บิเดียเห็นกรุงเทพแล้วเป็นยังไงคะ
Happy?
ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ตกเครื่องค่ะเฮ้ย <laughs> โรเบิร์ตเหนื่อยมากเลยจ้ะ ตกเครื่องค่ะ ต้องบินไปขอนแก่นนี่ค่ะเนี่ย เครื่อง delay ชั่วโมงครึ่งค่ะ จากเนเธอร์แลนด์มาที่ไทยค่ะ ก็เลยต้องมาซื้อตั๋วใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอเช็คอินค่ะ ไปที่ขอนแก่นค่ะ
Bidia, tosti?
โอ้ยเครื่องออก6 โมงครึ่งค่ะ ไปถึงขอนแก่นโน่นแหละค่ะ ทุ่มครึ่งค่ะ เหนื่อยจะพากันกินข้าวอยู่นี่ค่ะ โอ้ยรีบมากเลยจ้ะรีบวิ่งออกจากเครื่องก็ไม่มาไม่ทันเครื่องเหมือนเดิมจ้ะบิเดียตื่นเต้นมากเลย น้องบิเดียก็ร้องไห้ค่ะเขาเหนื่อยจะง่วงนอน ไม่อยากนั่งเลยรถเข็นแล้วค่ะนี่จ้ะ <laughs> รถเข็นโอ้กิฟก็ไปซื้อนี่เลยค่ะไปซื้อขนมมาให้ บิเดียกับโรเบิร์ตจ้ะโอ้ เดี๋ยวก็ได้เจอยายละบิเดียยายรอที่สนามบินขอนแก่นค่ะพ่อกับแม่กิฟก็มารอที่ขอนแก่นค่ะเนาะ ดีใจไหมคะจะได้เจอคุณตากับคุณยายแล้วโอ้ย ไอ้ trinken ลูก trinken
Bidia
เดี๋ยวกิฟก็จะเข้าไปเช็คอินก่อนค่ะ
Ja?
ไปขอนแก่นก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ถึงเวลาเช็คอินแล้วค่ะเดี๋ยวตกเครื่องอีกจ้ะ <laughs> โอ้อาบิเดียดื่มน้ำก่อนพุชโช บิเดีย อ่านหนังสืออีกแล้วจ้ะ ขึ้นเครื่องที่ตอนไหนก็อ่านหนังสือค่ะ <laughs> โอ้ย กันนะป้าปาอิสมูป้าปาอิสมู <laughs> โรเบิร์ตก็เหนื่อยจ้ะโอ้ยเพิ่งจะได้ขึ้นเครื่องค่ะ ที่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพิ่งจะขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิค่ะ พูดไม่ถูกก็จะเหนื่อยมากเลยค่ะ บิเดียวิ่งไปหายายแล้วค่ะ จำยายได้หรือเปล่า <laughs> ไป โอ้ย ไปนี่ค่ะพากันมาถึงแล้วค่ะพ่อกับแม่รอแล้วจ้ะ ไปหายาย <laughs> จำได้ไหมนั่น
หายาย
จำไม่ได้
น้องมีเดียมาหายายลูกอุ้ย
สวัสดีค่ะป้าป่า ป้าป่าสวัสดีก่อนไปไหน สวัสดีครับ
คิดถึงยายไหมคะคิดถึงยายไหมคะคิดถึงยายไหมคะ
คิดถึงยายไหมคะ จำยายได้ไหมนี่เอาหอมแก้มยัง
เอาหอมแก้มยายเอา
หอมแก้มยัง
หอมแก้มยาย
ยายหอมแก้มหลานสิจุ๊บ โอ้
เห็นนะจอดไหมลูกเห็นนะจอดไหมเห็นนะจอดไหม
น้าจอน้องชาย เห็นน้าจอหรือเปล่าอ่ะ
เห็นนะจอดไหมคะ
ก็ยาย
จอดรถไหม
สวัสดี ออกไปแล้ว เฮ้ยเห็นยายหรือยังคะ
ยายหรือยังเอาหอมแก้มยาย
สวัสดีหอมแก้มยายยัง
เอาสวัสดี
โอ้ยหอมแก้มยายด้วย
Hey, alles goed, jongen?
เหนื่อยป่ะลูกเหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยมากเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากไหมคะ
จำยายได้ไหมคะ
จำยายได้ไหมคะ
จำยายได้ไหมคะ อุ้ย ไปอุ้มเอาร้านเถอะไปเฮ้ยอุ้มเอาร้านไป ไปขึ้นรถไป
กลับบ้านเรา
เดี๋ยว
บ้านเรา
ไปขึ้นรถ
บ้านเรา
Omaatje. Heel blij.
บ้านเรากลับบ้านเรา คิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลย
จังเลย
โอ้ย หอมแก้มยายยังหอมแก้มยายยังจุ๊บจุ๊บ
หอมแก้มยายหอมแก้มยายลูก
จุ๊บยัง
หอมแก้มยายหอมแก้มยาย
ไม่หอมแก้มยาย
ยายคิดถึงจังเลย
เออไปเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อน
ยายมารอตั้งแต่เมื่อเช้านี้
หลายยายมารอตั้งแต่เมื่อเช้าเลย Bidia
จำตาได้ไหม
จำตาได้ไหม
จำตาได้ไหม จำได้ไหม
จำตาได้ไหมคะ
จำตาได้ไหมครับ
เอา Bidia ทำไมต้อง มาต้องโชว์
จำตาได้ไหม ฮะจำได้ไหม
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหมคะ
ไปขึ้นรถจ้า
ขึ้นรถขึ้นรถเลย
เออนี่ค่ะรถมารับแล้วค่ะ เอาป้าป้าคนของ
ไม่เป็น
จ้ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บก็จะกลับค่ะ ต้องขับรถไปที่กาฬสินธุ์อีกค่ะ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ถึงจะถึงบ้านค่ะ ก็ให้ ขนกระเป๋าก่อนค่ะ เอาไปเลย นะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่ะ